น้องอู๋ครับ คิดถึงแม่ไหม ยิ้มหน่อย จุกกูจุกกูยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยครับ เอออาบน้ำเสร็จแล้วสบายไหม ยิ้มหน่อยจุกกูจุกกูจุกกูจุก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  สบายไหมครับอืม เป็นไงสบายใจไหม สบายใจไหมเราอ่ะอืม ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยอาจารย์จุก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  ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มให้กล้องหน่อยครับ โอ้ น้องโอครับ น้องโอครับอ่ะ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 เห็นกล้องไหม เห็นกล้องยังเออ เห็นยัง เห็นยัง เห็นกล้องยังอ่ะ อู้อู้ โอครับ โอป้อเหรออ่ะจึ้ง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 ดู ดูคันป้อหน่อยดูคันป้อหน่อย อืมดูคันป้อหน่อยครับ หนึ่งสองสามเออเออเออ เออ